เกิดมาในครอบครัวลำบากยากจนจนขนาดไหนพี่จัน
เอออย่างนี้
ลูกลูกแปดคนใช่ไหม
ลูกแปดคนคือพี่สาวพี่สองคนแรกเนี่ยคนหนึ่งต้องไปเรียนทำผมเพราะว่าต้องช่วยเลี้ยงน้องคนที่สองน่าจะเรียนได้ถึงแค่ปสองเพราะต้องออกมาช่วยเด็กกับแม่ดูแลน้องเพราะแปดคนคนที่สามเรียนอาชีวะข้างนอกนะคะแล้วคนที่สี่ก็ได้เรียนปตรีนะคะห้าหกเจ็ดเรียนอาชีวะหมดเลยส่วนพี่เนี่ยแม่บอกว่าถ้าเรียนแพงลูกจะไม่ได้เรียนนะ คือตอนประถมพี่เรียนใกล้บ้านซึ่งค่าเทอมไม่แพงแต่มัธยมพี่เรียนโรงเรียนรัฐ หมายความว่าถ้าพี่เข้าโรงเรียนรัฐไม่ได้พี่ก็ไม่ได้เรียนปตรีพี่ก็เลยมหิดลก็เป็นมหาลัยของรัฐนะตอนปโทนี่พี่ส่งเสียตัวเองเรียนแล้วก็ถามว่าลำบากยังไงเด็กๆนี่พี่ชอบกินข้าวมันไก่มากเลยนะแต่ว่าการซื้อข้าวมันไก่ที่มีไก่เนี่ย มันเกินงบแม่ไง ซื้อได้แต่ข้าว ความรู้สึกอร่อยของเด็กแค่กินข้าวกับน้ำจิ้มข้าวมันไก่นี่คืออร่อยแล้วการกินก๋วยเตี๋ยว มีก๋วยเตี๋ยวมาชามหนึ่งเนี่ยก็พี่ๆนั่งล้อมวงกินก๋วยเตี๋ยวกับข้าว ก็อร่อยแล้วตอนเด็กๆเนี่ยพี่เรียนประถมอะเหตุหนึ่งที่พี่กลัวการไปโรงเรียนนะนะอันนี้ยังไม่เคยเล่าให้ที่ไหนฟังคือพี่ถูกทวงค่าเทอมบ่อยเลยพี่อาย
เรียกว่าจนจนไม่มีเงินจ่ายค่าเทอม
ใช่เขาจะมีเหมือนธุรการเนี่ยคอยทวงค่าเทอมเด็กแล้วก็อายพอไปเรียนโรงเรียนมัธยมเนี่ยกระเป๋านักเรียนก็เก่ามากแล้วหนังสือเนี่ยไม่เคยได้ครบต้องทยอยซื้อเพราะว่าที่บ้านไม่มีเงินถุงเท้าเนี่ยเป็นเรื่องที่ขำมากคือแบบใส่จนกระทั่งต้องเอาหนังสติ๊กมา
อ๋อ มารัดใช่ไหมไม่งั้นมันห้อยมันเหี่ยวลงไป
เออเพราะว่ามันเหี่ยวอะไรเงี้ยใช่ไหมเออแล้วหนังสือไอ้รองเท้าผ้าใบที่อยากได้มากแล้วไม่ไม่เคยได้ตอนเด็กๆคือนันยางอยากได้จักรยานแล้วไม่ได้รู้สึกว่าทำไมเราไม่ได้จักรยานรู้สึกขึ้นมาแวบหนึ่งแต่หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ไม่ได้รู้สึกอะไรอีกเพราะว่าเราไม่มีวิธีการเล่นที่เราต้องเล่นของเล่นที่มันแพงอ่ะ
ใครบอกเราล่ะพี่ว่าเราว่าเราไม่ต้องน้อยเนื้อต่ำใจ
พ่อแม่ไม่ต้องบอกอะไรเราเห็นจากสิ่งที่พ่อแม่เราทำว่าเขาพยายาม
เขาลำบาก
ลำบากเขาเหนื่อยมากเขาต้องออกแต่เช้ามืดไปขายของแล้วก็เอาเงินมาเลี้ยงดูพวกเราแต่เราไม่รู้สึกว่าเราลำบากเพราะว่าเราเห็นอย่างนั้นมาตั้งแต่เด็กแล้วเราเห็นว่าที่บ้านพยายามเต็มที่ที่จะหาเงินและแม่กับเตี่ยไม่ยืมเงินคนข้างนอก